สวัสดีจ้าตอนนี้เรากำลังจะไปทำงานกันนะจ๊ะ จะไปทำตรงที่เอื้อยบอกนั่นแหละจ้าที่ว่าเอื้อยต้องแทนเขา3 อาทิตย์อะจ้ะ เดี๋ยวไปถึงที่นั่นแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะทั้งหมด3ที่ ทั้งหมด3ที่ที่เอื้อยจะต้องทำอะจ้ะ สวัสดีครับคุณชาย
สวัสดีครับ
คุณชายขับรถวันนี้ <laughs> เราได้นั่งมั่งวันนี้ บรรยากาศดูจักหน่อยนะคะ ก็ใช้เวลา พอดีหลานยืมรถอีกคันนึงก็เลยต้องเอาคันนี้มาพอดีเข้ามา เอารถให้เขา เอารถมาให้เขาก็ไกลอยู่แล้วก็กลับไปกำลังกลับไป ตรง มันก็ไม่ไกลจากบ้านเอื้อยเท่าไหร่ที่ทำงานนะจ๊ะ แต่ถ้าไปจากนี่ก็ไกลอยู่จ้ะ ธรรมศาสตร์ตอนเช้าตอนนี้ประมาณ ตอนนี้ประมาณ8 โมงเกือบจะ9 โมงแล้วจ้ะ อยากจะไปให้เช้าแต่เช้าไม่ได้ รอท่านชาย เราจะย่างกายออกจากบ้านได้ ยังไม่มีเวลาไปดูเห็ดเลยนะจ๊ะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้มีเวลาไปดูเห็ดเพราะว่า ต้องแทนงานเขาค่ะ มันก็จะมีช่วงเช้าสักนิดนึงอะไรเงี้ย ถ้ามีเวลาก็จะไปเข้าอยู่จ้ะ เก็บเห็ดทำคลิปใหม่ๆให้ดูจ้ะ แต่ที่ลงไปนั่นก็คือเอื้อยเก็บไว้แล้วแล้วก็ยังไม่ได้ลงนะจ๊ะ คนในพวกเห็ดเพิ่งหวานนะจ๊ะ จ้ะ อันนี้เราก็กำลังเข้าทางด่วนกันนะคะ ไป เดี๋ยวเราก็มาเจอกันตอน ถึงที่ทำงานแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะนี่จ้า เป็นตึกที่เอื้อยต้องทำความสะอาดเนาะ ยาวไปนู่นเลย มันก็ยาวไปถึงนู่น นี่จ้ะ นี่อันนี้หนึ่งที่นะทั้งหมดอะ3ที่ นี่จ้ะ ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายข้างในได้หรือเปล่าไม่ได้ขออนุญาตหัวหน้าเนาะ ถ่ายดูนิดนึง โอ้ยหนาว จ้ะ ข้างในเนี่ยต้องทำความสะอาดหมดเลย นี่ ยาวมาถึงนี่ ที่เอ้ยก็จะมาเก็บผักกูดตรงนั้นนะ เดี๋ยว ปีหน้านี้ต้องมาเก็บ ผักกูดจ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศแล้วก็ไม่ไกลถนนเท่าไหร่ แต่ว่าก็น่ากลัว ถ้าเอามาทำคนเดียวอ่ะโอ้โห มืดๆอ่ะ มันมืดเร็วมาก แต่พอดีท่านชายมาช่วยนะคะวันนี้คุณชายมาช่วยจ้ะ จะได้เสร็จเร็วๆเนาะ คุณชายมาช่วยดูดฝุ่นจ้ะ ไป เอาของกัน อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะจ๊ะนี่จ้ะ ต้องทำตึกนี้ด้วย อันนู้นเสร็จแล้วเรามานี้แล้วก็ยังเหลืออีกที่หนึ่ง ไปทำต่อกันให้เสร็จเร็วๆจะได้กลับบ้าน จ้า นี่จ้าที่ต้องทำนะคะนี่ อันนี้เป็นที่ที่3นะคะที่3นี่หลาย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 มาก มีนู่นหนึ่งนี่สองอันนี้ใหญ่สุด แล้วก็มี ข้างล่างอีกจ้ะข้างล่างอีก2ตึกข้างล่างนู้นนะจ้ะ นี่ ใหญ่มาก หลายชั่วโมงวันหนึ่งอะจ้ะ <laughs> ได้ท่านชายช่วยนะคะ ช่วยดูดฝุ่นไป ขออนุญาตไปทำต่อกันนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็เสร็จงานแล้วนะคะ มันมืดแล้วแต่ว่ามันไอโกโปรมันช่วยเดี๋ยว โอเคจ้าเดี๋ยวมา เจอกัน เผื่อมีเวลาไปเก็บเห็ดพรุ่งนี้เดี๋ยวจะลองดูนะจ๊ะถ้ามีเวลาจ้ะถ้าไม่มีก็เป็นวันอังคารจ้า